นี่จ้า พากันมาย่างเล่นพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านนะไม่ค่อยได้มา ปู่ทวด อากาศดีปู้หลวงปู่ทวดเลย หลวงปู่ทวดพี่น้องเห็นไหม เที่ยวหลวงปู่ทวดมาเดินเที่ยวหลวงปู่ทวดจ้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเพลง พ่อเข้าตรงไหนโอ้นี่โอ้นี่ตลาด โอ้ยหอมหึ่มเลย หอม พ่อเอาถือนี่พ่อกระเป๋าจะมาเอาเอาร่มมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาตลาดเลย ปัดโท เอากระเป๋ามากระเป๋ามาให้เยอะ คงเขวเลย โอ้จ้า จ้าฉุนใช่ไหมฉุนใช่ไหม มันมืดพี่น้อง มันย้อนแสงพี่น้องโอ้มันย้อนแสง เข้ามาข้างในมันย้อนแสง ร้านขายเต็มเลย ขนมก็ต้มเต็มเลย โอ้หอมหอมเลยเนี่ยทำใหม่ๆ ขนม มาเดินหลวงปู่ทวด ผมเยอะเลย สามร้อย เยอะเลยพี่น้องจ้า มาเดินในตลาด <coughs> เดินตลาดหลวงปู่ทวด คนเยอะเลย โอ้ยของใครวันนี้มาเดินนานแล้วเนี่ย
สามกล่องร้อยเลยจ้าเลือกได้ลงได้เลยนะคะไปเที่ยวก็เที่ยวร้อนๆนะคะเป็นของฝากได้จ้า
เออหม้อแกงน่ากิน ขนมข้าวต้มเยอะๆ พี่น้องคอยเบิ้งนี่นี่ โอ้อากาศดี เปิดเพลง โอ้สวัสดีค่ะ โอ้มันนั่นเป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว ในตลาดมันมืด